สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และสาระที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ เราจะไปอัปเดตสถานการณ์การรบระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียในแนวรบต่างๆ โดยเฉพาะในแนวรบที่เมือง Bakhmut ที่กำลังเป็นที่สนใจของพวกเราในขณะนี้ครับ การรบของทหารวากเนอร์กรุ๊ปและกองทัพรัสเซียในปัจจุบันที่เมือง Bakhmut เป็นเช่นไรและทางการของยูเครนนั้นพวกเขามีแผนการอย่างไรในการตั้งรับที่เมือง Bakhmut เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามการอัปเดตสถานการณ์ในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการสู้รบที่เมือง Bakhmut นั้นทางกองทัพรัสเซียก็ได้มีการเสริมกำลังทหารของตนจากกองทัพหลักเข้ามาทำการรุกในเมือง Bakhmut มากขึ้นโดยทำการสับเปลี่ยนกำลังกับกองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทหารที่ทำการรบในเมืองนี้เป็นส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปอยู่ครับ ซึ่งการรบในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นจะพยายามตีโอบกองทัพยูเครนใน3ด้านก็จริงแต่ทว่าพวกเขาก็ถูกกำลังเสริมของทางยูเครนพยายามตีโต้ในแนวปีกของทางรัสเซียโดยทางการของยูเครนนั้นพวกเขาได้เสริมฐานราบยานเกราะพร้อมๆกับกองฐานปืนใหญ่ที่คอยช่วยยิงสนับสนุนฐานยูเครนในเมือง Bakhmut ครับและฐานยูเครนนั้นก็สามารถทำผลงานได้ดีโดยสามารถสังหารฐานรัสเซียได้ในบริเวณปีกทางด้านทิศเหนือทำให้กองทัพรัสเซียนั้นต้องมาเสียชีวิตในทุ่งบริเวณนี้เป็นจำนวนมากครับส่วนทางด้านบริเวณทางทิศใต้นั้นพวกเขาก็สามารถผลักดันกำลังของรัสเซียและกองฐานของวากเนอร์กรุ๊ปให้พ้นไปจากแนวถนนได้ส่วนบริเวณตรงกลางหรือว่าด้านหน้าของเมือง Bakhmut ทางด้านทิศตะวันออกนั้นกองฐานรักษาการของยูเครนนั้นสามารถหยุดฐานรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปไว้ที่บริเวณแม่น้ำ Bakhmut กาได้ครับซึ่งทางนี้พวกเขาก็ยังทำการสู้รบในเมืองต่อไปอย่างหนักชนิดที่ว่ามีการยิงกันระหว่างตึกต่อตึกถนนต่อถนนเลยครับทั้งนี้ก็ถือได้ว่าทหารของยูเครนที่ทำการรบในเมืองนี้พวกเขามีความเสียสละเป็นอย่างมากเพราะว่าการรบในที่นี่มันมีความเสี่ยงสูงพวกเขานั้นอาจจะถูกทางกองทัพรัสเซียล้อมกรอบเอาไว้เมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ว่าทางการของยูเครนนั้นพวกเขาก็ยังสู้ที่นี่ต่อไปและจะทำลายกองทัพของรัสเซียให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับทั้งนี้สถานการณ์ใน Bakhmut นั้นก็ถือว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวในแนวรบมากนักส่วนใหญ่จะเป็นการคุมเชิงกันซะมากกว่า แต่ก็ยังมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับกองทัพยูเครน นั่นก็คือพวกเขานั้นไม่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแบบไฮเปอร์โซนิกของทางรัสเซียได้ ซึ่งทั้งนี้ทางการของรัสเซียก็ได้มีการยิงโจมตียูเครนจากขีปนาวุธระยะไกลเป็นจำนวนมากเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ทั้งนี้ก็คาดว่าพวกเขานั้นน่าจะทำการทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนว่ามีความหนาแน่นมากแค่ไหน ซึ่งเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าเมื่อทางการของยูเครนได้รับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตมาแล้ว พวกเขาจะสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธชนิดนี้ได้หรือไม่ หากว่าทางการของยูเครนสามารถปกป้องน่านฟ้าได้สำเร็จ โอกาสที่ยูเครนจะแพ้การรบในครั้งนี้ก็มีน้อยมากๆเลยครับ เพราะว่าหากเราพิจารณากันในการรบภาคพื้นดินนั้น จะเห็นได้ว่าทางกองทัพของยูเครนมีความได้เปรียบในสนามรบ เพราะว่าอาวุธระยะไกลของทางยูเครนนั้นมีช่วงการยิงที่ไกลกว่า และมีความแม่นยำกว่ามากครับ ซึ่งทางนี้กองกำลังของรัสเซีย พวกเขาก็ยังมีความได้เปรียบกองทัพของยูเครนในเรื่องของกองกำลังทางอากาศ และขีปนาวุธระยะไกลเพียงอย่างเดียวในขณะนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูอีกหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนายพิโกชินนะครับหัวหน้ากองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปนั้น พวกเขาได้เปิดศูนย์รับสมัครทหารใหม่ใน 41 เมืองของทางรัสเซีย เพื่อเป็นการเสริมกำลังทหารหลังจากที่พวกเขาได้สูญเสียอย่างหนักในการสู้รบเพื่อยึดเมือง Bakhmut ของทางยูเครนครับโดยเขาได้กล่าวว่านักรบใหม่นั้นกำลังจะเดินทางมาถึง แต่ก็ไม่ได้ระบุตัวเลขว่าจะมีการเปิดรับสมัครจำนวนเท่าไหร่ เขากล่าวด้วยว่ากระสุนและเสบียงจากกองทัพรัสเซียนั้นดีขึ้น แต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็ยังคงเป็นปัญหาสำหรับพวกเขาครับ โดยทหารรับจ้างวากเนอร์นั้นถือได้ว่าเป็นนักรบในแนวหน้าทำการต่อสู้อย่างดุเดือดในความพยายามของทางรัสเซียที่จะเข้าควบคุมเมือง Bakhmut แต่ทว่าทางกองทัพยูเครนนั้นพวกเขาก็ยังคงปักหลักสู้อยู่ที่นี่ และสามารถต้านทานกองทัพของทางรัสเซีย และกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปได้มากว่า 6 เดือนแล้ว และก็จะขอสู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเวลาที่เหมาะสมจะเดินทางมาถึง หลังจากนั้นพวกเขาจึงจะทำการถอนตัวออกจากเมืองนี้ครับ อย่างไรก็ตามบริเวณทางด้านหลังของเมือง Bakhmut นั้น มันเป็นบริเวณเนินสูง สามารถทำการตรวจการมองเห็นพื้นที่โดยรอบในเมือง Bakhmut ได้เป็นอย่างดี ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นต่างได้ให้ความคิดเห็นว่าพื้นที่เมือง Bakhmut นี้อาจจะเป็นพื้นที่สังหารสำหรับทางกองทัพรัสเซียและกองทัพวากเนอร์กรุ๊ปที่จะเข้ามารวมตัวกันในเมืองนี้ครับ ซึ่งพื้นที่ในเมือง Bakhmut นั้นมันมีพื้นที่ราวๆ 40 ตารางกิโลเมตร และทางการของรัสเซียก็ใช้ระยะเวลากว่า 6 เดือนมาแล้ว ในการที่จะยึดเมืองนี้ แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จนะครับ ดังนั้นทางการของยูเครนยังมีแนวรบอีกมาก โดยแนวรบของทางยูเครนกับรัสเซียนั้นมีมากกว่า 800 กิโลเมตร มีพื้นที่ที่คล้ายๆกับเมือง Bakhmut อีกราวๆ 50 เมืองในภูมิภาคดอนบัส หากว่าทางการของรัสเซียต้องการยึดพื้นที่ดอนบัสทั้งหมด ก็น่าจะใช้ระยะเวลาอีกหลายสิบปี และกว่าเวลานั้นจะมาถึงกองทัพรัสเซียก็น่าจะหมดแรงไปเสียก่อนครับ ยังไงแอดมินก็มั่นใจในความสามารถของทหารยูเครน ที่ผ่านมานั้นพวกเขาได้แสดงออกให้กับชาวโลกได้เห็นแล้วว่าพวกเขามีความรักชาติและสามารถต่อสู้ได้อย่างกล้าหาญขนาดไหน และในช่วงหลังมานี้กองทัพของยูเครนนั้นก็ได้รับทั้งอาวุธ ได้รับการฝึกฝนจากทางฝั่งของนาโต้มีการสนับสนุนเม็ดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เราจะมาดูกันว่ากำลังเสริมของใครจะมีเหนือกว่ากัน ซึ่งผู้ที่รบเพื่อชาติบ้านเมืองนั้น ย่อมได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนครับ ไม่ช้าก็เร็วเท่านั้น อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารหลายคนต่างก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมทหารยูเครนถึงยังปักหลักสู้ต่อที่เมือง Bakhmut ทั้งที่เมืองแห่งนี้ได้ถูกทำลายไปแล้วอย่างหนัก และทหารยูเครนกำลังจะถูกล้อม ซึ่งเจ้าหน้าที่ของทางยูเครนได้กล่าวว่าการล่มสลายของ Bakhmut อาจนำไปสู่ความก้าวหน้าของกองทัพรัสเซียในภาคตะวันออกต่อไป ซึ่งหมายถึงการบุกไปยังเมืองที่ใหญ่กว่าอย่างเมืองโซโลเวียนและเมืองคามาทอสครับ โดยนายอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการกองกำลังภาคพื้นดินของยูเครนกล่าวเมื่อวันเสาร์ว่าการต่อสู้เพื่อ Bakhmut จะช่วยซื้อเวลาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการต่อต้านกองทัพรัสเซียในอนาคต ฮีโร่ที่แท้จริงในตอนนี้คือผู้ปกป้องผู้ที่แบกแนวรบทางด้านตะวันออกไว้บนบ่าของพวกเขา และกองทัพของทางยูเครนจะทำให้กองทัพรัสเซียได้รับความเสียหายที่หนักที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเขาจำเป็นต้องซื้อเวลาเพื่อสร้างกองหนุนและเปิดเกมรุกที่ใกล้จะมาถึงในเร็วๆนี้ครับ และในท้ายคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายนั้นก็กำลังเตรียมที่จะทำการเปิดแนวรุกครั้งใหญ่ และก็น่าจะเป็นจริงตามนั้น เพราะว่าสงครามนั้นมันก็ต้องย่อมมีวันจะจบ แต่ก่อนที่มันจะจบนั้นก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับชัยชนะในสนามรบอย่างเด็ดขาดเสียก่อนครับ หลังจากนั้นจึงจะเปิดทำการเจรจาได้ ซึ่งเราก็คงต้องเอาใจช่วยให้กองทัพของยูเครนนั้นจะสามารถต้านทานการรุกรานจากกองทัพรัสเซียได้ครับ เพราะว่าพวกเขานั้นสู้เพื่อปกป้องตนเอง และจะเป็นผู้เลือกอนาคตให้กับตนเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้ หากว่าคุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ